สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่สี่แยกเขาระยา จังหวัดจันทบุรีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวทางไปโรงแรม blue monkey hub ของจันทบุรีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อจะใช้ถนนเส้นมราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ ถนนเส้นนี้ก็ค่อนข้างรถเยอะนะคะ มีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถจอดตามไหล่ทางนะคะ ถนนเส้นนี้ก็ตรงอย่างเดียวเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าถึงโรงแรม Blue Monkey นะคะ นี่เรากำลังจะถึงมราชภัฏนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราเตรียมตัวจะเลี้ยวซ้ายนะคะ จะเห็นป้ายใหญ่ๆเขียนว่าโรงแรมเมืองจันทร์ แล้วก็จะมีป้ายของ Blue Monkey นะคะ แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยนะคะ โรงแรมนะคะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ นี่นะคะสูงๆสีน้ำเงินสลับขาวตรงนี้เอง คุณได้มาถึงจุดหมายแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำการเลี้ยวเข้าไปภายในโรงแรมได้เลยนะคะ ข้างหน้าก็จะมีที่จอดรถนะคะ จอดได้หลายสิบคันเลยนะคะ ส่วนข้างหลังก็ยังมีที่จอดรถอีกนะคะ เรียกว่าลูกค้ามามากแค่ไหนนะคะ ที่นี่ก็มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ ไว้รอรับได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ ว่าจะใช้เส้นทางที่ไม่ใช่ในตัวเมือง เป็นทางลัด แล้วทะลุออกเส้นแสลงของจังหวัดจันทบุรีนะคะ เราออกจากโรงแรมมาเราก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาจะเข้าไปตัวเมืองจันทบุรีนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายจะเป็นทางลัดนะคะสำหรับทะลุออกไปเส้นแสลงนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในชั่วโมงเร่งด่วนที่ไม่ต้องการเจอรถติดรถเยอะนะคะ เส้นนี้ดีมากๆเลยนะคะ แต่จะบอกว่าเส้นนี้นะคะค่อนข้างแคบนะคะ ถนนวิ่งมาสักระยะหนึ่งก็จะต้องเลี้ยวขวานะคะ จะมีเลี้ยวซ้ายตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา เราจะเลี้ยวขวานะคะ เพื่อ จะทำการออกไปในเส้นทางลัดของเรานะคะ การขับขี่ต้องระวังเยอะๆนะคะ เพราะว่าถนนแคบจริงๆนะคะ ก็มีมาทั้งก็มีทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะคะ สวนมาเป็นระยะๆนะคะ สองข้างทางก็จะเป็นป่านะคะ แล้วเราก็ทำการเลี้ยวซ้ายอีกทีนะคะ แล้วก็จะมีเขียนว่าทางไปวัดบ้านขอมนะคะ ให้เราดูตามป้ายได้เลยนะคะ เพราะเส้นนี้คือเส้นทางลัดนะคะ มันก็อาจจะดูเป็นป่าๆหน่อยนะคะ สองข้างทางยังมีการปลูกสับปะรดด้วยนะคะ ก็ยังมีรถสวนมาบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการรถติดนะคะถนนสายนี้นะคะ ก็มีรีสอร์ทไว้รองรับสำหรับคนที่ชอบความสงบเงียบนะคะ อยู่หลายรีสอร์ทนะคะ มีร้านอาหาร มีบ้านพักราคาถูกสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงเทศกาลต่างๆนะคะ พอมาถึงตรงนี้ก็จะมีแยกซ้ายและขวาให้เราเลือกแยกซ้ายนะคะ แล้วก็จะมีป้ายว่าไปวัดบ้านขอมนะคะใครไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถเปิดแมปแผนที่นะคะ แล้วก็ขับตามมาได้เลยนะคะ นี่นะคะจะมีวัดบ้านขอมนะคะ มีป้ายเขียนไว้ให้เราเห็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ขับไปตามป้ายเรื่อยๆนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะมีรีสอร์ทชื่อว่ารีสอร์ทต้นจิกนะคะฝั่งซ้ายมือก็มีห้องพักราคาถูกนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคลองน้ำแต่ไม่มีราวกั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องขับขี่ด้วยความระวังนะคะ เพราะสองข้างทางคือคลองนะคะ อาจจะตกได้ถ้าเราไม่ระวังนะคะ อยากให้เขามาทำราวกั้นเหมือนกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของการสัญจรรถนะคะ ทางด้านขวามือของเรานะคะ นี่แหละค่ะวัดบ้านขอมนะคะเผื่อใครสนใจที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็มีให้ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ นี่นะคะที่อยากได้คืออยากให้มีราวแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้รถเสี่ยงตกคลองนะคะข้างหน้าก็มีร้านอาหารนะคะ ชื่อว่าครัววิวน้ำนะคะ แล้วก็มีเป็นที่พัก เป็นโฮมสเตย์น่ารักน่ารักให้สำหรับคนได้มาพักผ่อนนะคะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะเราขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จะมีทางแยกซ้ายขวานะคะ ซ้ายคือไปถนนแสลง ขวาคือเข้าตัวเมืองจันทบุรี แยกริมน้ำจันทร์นะคะ ตรงสะพานวัดจันทร์นะคะ อันนี้เราแยกซ้ายมือเพื่อจะออกไปถนนจันทบุรีสระแก้ว แล้วก็สามารถตรงไปแสลง แล้วถ้าเกิดจะเป็นเลี้ยวซ้ายก็สามารถเข้าไปมอราชภัฏรำไพพรรณีได้อีกนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะเลี้ยวขวานะคะเพื่อกลับบ้านนะคะ ถึงแยกปากแซงแล้วนะคะ เราก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อใช้ถนนเส้นจันทบุรีสระแก้วนะคะ เพื่อกลับบ้านนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ เพิ่งจะแรงตอนเช้า หลังที่ตกมา สามสี่ วันติดๆนะคะ ไม่เห็นแดดเลย แรงให้แค่แป๊บเดียวฝนก็ลงเม็ดอีกแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไฟแดงตรงหลักจันนะคะ จะเลี้ยวขวาเพื่อเข้าบ้านนะคะ ถ้าตรงไปเราก็จะใช้ถนนเส้นจันทบุรีสระแก้วสามารถไปทางอีสานได้ ไปปราจีนได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวถนนหนทางของจังหวัดจันทบุรีไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่เคยมาจันทร์หรือสำหรับคนที่เป็นคนจันทร์และแอบคิดถึงบ้าน เห็นถนนหนทางก็อาจจะทำให้มีความสุขบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ